สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มีข้าวผัดอีกแล้วค่ะ วันนี้จะทำข้าวผัดกะปิกันนะคะ วิธีทำก็เริ่มเหมือนข้าวผัดไข่นั่นเลยค่ะ แต่เราจะใช้หอมแดงนะคะ หอมแดงเจียว ในน้ำมันให้หอมเลยค่ะ แล้วก็ใส่ไข่ลงไป วันนี้ก็จะใช้ไข่แดงเป็นส่วนใหญ่นะคะ ก็จะได้สีสันสวยงามแบบนี้เลยค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เราจะรอให้ไข่เขาเซตตัวสักหน่อยหนึ่งนะ ให้เขาสุกบ้างบางส่วนค่ะ แล้วค่อยใส่ข้าวลงไปนะคะ ใส่ข้าวสวยลงไป วันนี้จะผัดเยอะสักหน่อย ก็จะประมาณ 3 จานเลยค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะ ให้ไข่กับข้าวเนี่ย เข้ากันดี ให้เนื้อไข่ซึมเข้าไปในเมล็ดข้าวให้ทั่วถึงกันนะคะ เสร็จแล้วเราจะใส่กะปิค่ะ กะปิเนี่ยเราก็จะเอาไปละลายน้ำ แล้วก็เอามาใส่กะปิต้องเลือกด้วยนะคะว่า เค็มไปไหมหรือว่าเป็นแบบไหนถ้าจะให้ดีเนี่ยควรจะเลือกกะปิแบบ เนื้อละเอียดละเอียด ที่ใช้สำหรับผัดข้าวหรือว่าทำหลนต่างๆค่ะ แล้วเราก็จะมาตัดน้ำตาลนิดหน่อย รสชาติของข้าวผัดก็จะเป็นแบบ เค็มนัวๆไม่เค็มมากนะคะ หอมกลิ่นกะปิด้วยค่ะ เราจะผัดให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะ ที่เห็นเนี่ยก็คือแบ่งออกไปข้างนอกแล้วส่วนหนึ่งนะคะ ก็จะเหลือเอาไว้ จำนวนหนึ่งเพื่อที่เราจะเอามาใส่ ถั่วฝักยาวค่ะ ถั่วฝักยาวนี่ก็หั่นเป็นเต๋าเล็กๆนะคะ จังหวะนี้เนี่ยเราอาจเพิ่มกะปิอีกได้นะคะ ตามความพอใจของเราเลยค่ะ ผัดให้ถั่วสุก แล้วก็ เข้ากันดีนะคะ เราชิมดูค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้าวผัดกะปิของเรา แต่ว่ายังไม่จบแค่นี้ค่ะ เราจะต้องมี เครื่องเคียงเสริมเพิ่มทำให้รสชาติของข้าวผัดกะปิจานนี้ครบรสมากยิ่งขึ้นค่ะ เครื่องเคียงของเราในวันนี้นะคะ ก็จะมีแตงกวาค่ะ แตงกวาเนี่ยเอาไปแช่เย็นๆ แล้วก็เอามาหั่น กินคู่กับข้าวผัดจานนี้อร่อยมากๆค่ะ นอกจากแตงกวาแล้ว เราก็จะมีหอมด้วยค่ะ หอมแดงหรือเป็นหอมแขกก็ได้ค่ะ ถ้าเป็นหอมแดงก็จะมีกลิ่นเฉพาะตัว แล้วก็มีรสชาติฉุนนิดนึง ก็แล้วแต่สะดวกนะคะ เครื่องเคียงยังไม่หมดค่ะ เราจะเพิ่มมะม่วง มะม่วงออกเปรี้ยวนิดนึงนะคะ หรือใครจะใช้มะนาวก็ได้ค่ะ แต่ กินกับมะม่วงจะอร่อยแล้วก็เข้ากันมากค่ะ นอกนั้นก็จะเพิ่ม กุนเชียงด้วยนะคะ หรือใครจะมีหมูหวาน หมูทอดกระเทียมก็ได้หมดเลยค่ะ เราก็จะได้ข้าวผัดกะปิ แบบทรงเครื่องเบาๆในวันนี้นะคะ ดูน่ากินแล้วก็ที่สำคัญอร่อยมากๆค่ะ ใครอยากจะเพิ่มรสชาติเผ็ดๆก็สามารถเพิ่มพริกขี้หนูได้นะคะ อร่อยเหมือนกันเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนค่ะสำหรับการรับชมคลิปของเราในวันนี้นะคะ